สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูช่างโก๊ะครับทำชั้นวางของครับ ชั้นวางของตอนนี้ กำลังมาแรงครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเศษไม้ครับกำลังมาแรงครับขายดีครับ มีลูกค้าสั่งจองสั่งทำจำนวนมากเลยครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นชั้นวางของครับ ขนาดจะลึก ความลึกครับจะอยู่ที่ 40 ครับ ความกว้างด้านหน้านี้ก็ประมาณ 70 ถึง 80 เซนครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ความสูงประมาณ 90 เซนครับเพื่อนๆนี่ครับทำออกเป็นสาย4ชั้นบนนะครับ สี่ชั้นบนครับ แต่หลังนี้พิเศษหน่อยครับ ตัวนี้ครับมีบานปิดเปิดด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับทำบานหน้าด้วยครับ ทำจากเศษไม้ครับ ราคาไม่แพงครับเพื่อนๆใส่เสื้อผ้าใส่ผ้าพับใส่หนังสือพิมพ์ใส่เครื่องครัวได้ครับ ของเบาๆได้ครับเพื่อนๆแต่ของหนักๆวางทีวีอย่างนี้มัน คงวางไม่ได้ครับเพื่อนๆเพราะว่ามันทำจากเศษไม้เนาะความคงทนแข็งแรงยังไม่สามารถจะตั้งทีวีหนักๆได้ครับ แต่ถ้าเป็นทีวีจอแบนได้ครับเพื่อนๆตั้งได้นะครับ นี่ครับ ใส่ของ ได้หลายอย่างเลยครับใส่ถ้วยชามก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับ ใส่หนังสือก็ได้นะครับ จากเศษไม้ครับช่วงนี้ก็ไม้สักก็ขายได้หมดครับไม่ว่าอะไรก็ขายได้หมดครับ มีเพื่อนถามบอกว่ายังไม่มีส่งเก็บเงินปลายทางหรืออะไรทำนองเนี้ยครับตอนนี้ผลิตที่โรงงานก็ผลิตกันไม่ทันครับมีลูกค้าสั่งทำจำนวนมากครับ เราก็ตัดขั้นตอนก่อน ในการจำหน่ายครับคือเราส่งตัวแทนจำหน่ายเขา ร้านค้าเขาก็รับไปจำหน่ายอีกทีครับเพื่อนๆราคาก็ต้องสอบถามกันเองครับมีอยู่หลายร้านครับที่ทำกันอยู่ครับ อย่างร้าน หลานชายทำอยู่นี่ก็ชื่อร้านอะไรกฤษณาเฟอร์นิเจอร์สุโขทัยลอง search หาดูครับเนี่ยเขาส่งประจำอยู่ครับ ทางเราไม่ได้ส่งเลยครับ ถามได้ครับราคาตอบให้ได้ครับแต่ว่า ราคาที่เขาส่งอาจจะมี การบวกค่า หีบห่อครับแล้วก็ค่าขนส่งต่างๆครับเพื่อนๆ กำไรก็คงไม่มากครับตัวหนึ่งก็ได้กำไร 20-30 บาทครับ แต่ว่า ค่าขนส่งเนี่ยนะครับแล้วก็ค่าหีบห่อเนี่ยครับมันมีต้นทุน มันจะบวกเข้าไปค่าต้นทุนตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับถ่ายทั้งด้านข้างด้านหลังด้านหน้าให้เพื่อนๆได้ดูครับ ชั้นวางของครับ นะครับมีรูปแบบหลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆก็มาเลือกชมกันได้ครับถ้าสนใจครับแต่วันนี้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูครับ เนี่ยครับชั้นวางของครับ4ชั้นบนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ